ฉันเคยได้ยินเรื่องเล่าจากชาวประมงแถบนี้มาเยอะ เรื่องผีผี เรือล่ม แต่เรื่องที่หลอนที่สุดต้องยกให้เรือรัตการ ว่ากันว่ามันปรากฏตัวในคืนเดือนมืดสนิท กลางทะเลหลวงที่เงียบสงัด ฉันเคยไม่เชื่อหรอก จนกระทั่ง เมื่อหลายปีก่อน ตอนนั้นฉันยังเป็นเด็กฝึกงานอยู่บนเรือสำรวจ วันนั้นคลื่นลมสงบ แต่บรรยากาศมันอึดอัดแปลกๆ กัปตันสั่งให้ทุกคนเตรียมพร้อม เหมือนเขารู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น แล้วมันก็มาจริงๆ เรือลำใหญ่โผล่มาตรงหน้าเรา เหมือนเรือโบราณที่ผุพัง มีแต่โครงกระดูกเรือ ไม่มีใครอยู่บนนั้นเลย กัปตันสบถ เรือรัตการ เขาตะโกนสั่งให้หันหัวเรือหนี แต่ไม่ทันแล้ว เงาดำทะมึนคล้ายคน ยืนอยู่บนดาดฟ้าเรือผีนั้น จ้องมองมาที่เราด้วยดวงตาที่ว่างเปล่า ฉันได้ยินเสียงกระซิบแว่วมาในลม จงมาเป็นส่วนหนึ่งกับเรา เรือของเราเครื่องยนต์ดับสนิท ท่ามกลางความมืดมิด เรือรัตการค่อยๆลอยเข้ามาใกล้ ทุกคนบนเรือต่างหวาดกลัวสุดขีด ฉันหลับตาปี๋ได้แต่ภาวนา โชคดีที่รุ่งเช้ามาถึง แสงตะวันไล่ความมืดมิดไป เรือรัตการหายไปอย่างไร้ร่องรอย เครื่องยนต์เรือเรากลับมาทำงานได้ปกติ แต่ทุกคนที่เห็นเรือลำนั้น ไม่มีใครกล้าออกทะเลลึกอีกเลย เรื่องเล่าเรือรัตการสอนให้รู้ว่า ทะเลลึกไม่ได้มีแค่คลื่นลม แต่ยังมีสิ่งลี้ลับที่รอคอยเราอยู่ จงอย่าประมาทและอย่าท้าทายพลังของมัน